สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเกม ROV อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้สุ่มวงแหวนเวทญี่ปุ่นไปเนี่ยเราได้สุ่มด้วยจำนวนคัมภีร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอันนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราแลก skin ไอริไปนะเป้าหมายสูงสุดของผมวันนี้ก็คือ skin สุด rare นะครับเป็น skin ที่หาซื้อไม่ได้นะครับสำหรับตามคำแนะนำที่คนมาคอมเมนต์ไว้ที่ผมได้พูดด้วยว่าอารัมไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับซึ่งเป็นการเข้าใจผิดของผมเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ warp นะตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสามดอกแล้วเรามีอีกห้าสิบคัมภีร์ขั้นสูงมาดูกันสิครับว่าวันนี้เนี่ยอีกสิบสองดอกที่เราต้องตามหากันเนี่ยมันจะออกง่ายหรือเปล่านะครับหรือว่าเราต้องเติมเพิ่มเทคนิคของผมเนี่ยผมจะสุ่มแค่ทีละครั้งเท่านั้นนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะไม่กดห้าครั้งเลยนะครับโอเคเดี๋ยววาดดอกซากุระกันใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะรอบแรกครับอืมกล่องรูนกระแทกหน้าครั้งที่สองได้มาหนึ่งดอกนะครับตอนนี้เรามีสี่ดอกแล้วเราต้องการอีกสิบเอ็ดนะฮะโอ้โหกล่องรูนอีกแล้วดอกซากุระนะครับเรารอแค่ดอกซากุระอย่างเดียวอืมได้มาอีกหนึ่งดอกนะสลับกับกล่องรูนว่ะเป็นไปได้นี่สามดอกก็จะดีมากอืมได้มาอีกหนึ่งดอกครับได้มาอีกหนึ่งดอกครับไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่ครั้งแล้วน่าจะประมาณห้าครั้งหกครั้งแล้วครับได้มาอย่างละหนึ่งตลอดเลยครับเหลืออีกเจ็ดกับการสุ่มอีกสามครั้งได้มาอีกหนึ่งดอกครับอืมเอามาทำไมเนี่ยอีโมจิเนี่ยอืมกล่องรูนปิดท้ายตอนนี้เรามีเก้าดอกแล้วครับซึ่งคัมภีร์เนี่ยนะครับผมต้องขอบอกกันว่าที่ผมได้คัมภีร์ขั้นสูงมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับผมจะได้จากกล่องโออิชิบ็อกซ์นะครับจากการสุ่มรหัสโออิชินะครับผมก็จะได้คัมภีร์ขั้นสูงมานะครับตอนนี้เราแลกโออิชิบ็อกซ์มาแล้วนะครับแล้วก็เราได้คัมภีร์เพิ่มมาอีกยี่สิบห้าอันนะครับคือการสุ่มห้าครั้งนะครับกับดอกซากุระที่หายไปนะฮะอีกหกดอกนะครับแล้วเราก็จะสุ่มทีละครั้งเหมือนเดิมนะฮะถ้าหมดห้าครั้งนี้แล้วดอกซากุระเราไม่ครบเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้คูปองเพื่อสุ่มต่อไปนะครับโอเคอะไรของผมมันเนี่ยผมจะวาดดอกซากุระนะเนี่ยโอ้โหกล่องรูนเลยกล่องรูนกระแทกหน้าตั้งแต่ครั้งแรกอืมกล่องรูนสองแล้วครับโอ้โหกล่องรูนสามติดสามครั้งติดเลยเหรอไม่ไหวนะเราเหลืออีกสองครั้งครับคงได้ดอกซากุระไม่พอแล้วล่ะครับได้มาหนึ่งดอกนะครับ ได้มาอีกหนึ่งดอกสรุปว่าห้าครั้งเนี่ยเราได้ดอกซากุระมาแค่มาแค่สองดอกเองนะครับต่อไปเราจะใช้คูปองในการสุ่มแล้วนะครับเหลืออีกสี่ดอกนะครับโอ้โหสี่ดอกก็ไม่ได้ง่ายเลยนะเนี่ย โอเค สามสิบคูปองครับ ได้มาอีกหนึ่งดอก โอ้โหเอฟเฟกต์วิ่ง ได้มาอีกหนึ่งดอกครับ ได้มาอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหเหลืออีกดอกเดียวดอกสุดท้ายละ โอเคครับเราไปล่าดอกสุดท้ายกันครับเพื่อ skin อารัมนะฮะ ปึ๊บโอ้โหเอฟเฟกต์สังหารบ้าเอ้ย หมดคูปองไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหโอเคครับ ถือว่า mission complete นะได้เลยครับสิบห้าดอกเราไปแลก skin อารัมกันนะครับ เราได้มาเลยครับ skin Miko นะครับ ซึ่งเป็น skin ที่ rare นะครับแล้วก็เป็น skin ที่หาซื้อไม่ได้ด้วยนะครับผมอยากได้มาตั้งแต่แรกแล้วล่ะอันเนี้ย แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ warp ไงแต่พอตอนหลังมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปของผมคลิปที่แล้วนะครับว่าเออมันมีเอฟเฟกต์ warp ด้วยอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องมาจัดวันนี้นะครับเราได้กรอบโปรไฟล์ของอารัมมิโกะมาด้วยนะครับถือว่าวงแหวนเวทญี่ปุ่นเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมเสียสองต่อเลยนะแต่ผมรู้สึกว่าผมก็ยัง ยังไม่เจ็บเท่ากับวงแหวนเวทน้องอ่ะก็มาขอสรุปกันนะครับว่ากับกิจกรรมวงแหวนเวทน้องนะครับเราหมดคูปองไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง คูปองนะครับตอนแรกเนี่ยเรามี สี่ร้อยห้าสิบเก้า คูปองนะครับตอนนี้เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองวันนี้เราหมดคูปองไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองนะครับสำหรับการสุ่มเฉพาะที่ใช้คูปองนะและเราก็หมดคัมภีร์ที่ได้จากโออิชิบ็อกซ์ไปอีก เจ็ดสิบห้า คัมภีร์นะครับถือว่าไม่น้อยเลยนะครับถ้าเราใช้คูปองตั้งแต่แรกเนี่ยเราต้องหมดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับกับกิจกรรมวงแหวนเวทญี่ปุ่นใน อี พี สองนะครับเพื่อ skin ที่ผมอยากได้มาตั้งแต่แรกนะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ